ล่าสุดหลุดไปแล้ว
ไม่เป็นที่หมอนรถด้วยแหละ
วันนี้มันเกิดใครนะ
หรือเป็นที่คนขับก็ไม่รู้
วันนี้มันเกิดใครนะนั่ม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะโอ
ไอ้กุ๊กเห้รอ ไอ้กุ๊กเหรอไอ้กุ๊กไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ได้ไง
ไอ้กุ๊กยังไม่มาเลยอ่ะแม่งโทรโทรปลุกกูตั้งแต่สิบโมงโทรทำเหี้ยอะไรกูตื่นละ
อ่าไม่น่าเป็นปืนหมดละ
บอกให้ปลุกตั้งแต่เจ็ดโมงไม่โทรนะกุ๊กอ่ะ รอมาก่อนไม่รู้ไปไหนเนี่ย
ห้าสิบ
ไอ้กุ๊กมาตอนเช้าฟัน
เออใช่ โอ
มัน้มาเปล่า
ยแบบสด แบบสด ไปแล้วแหละ ไม่น่ามีอะไรนี่
นี่ไงกำลังไปเดฟนี่ไงมาดิมาเดฟเลยเดี๋ยวพาไปปล้นเนี่ยมารับเลยปล้นโชว์ไว้หน่อยละกัน
มันอยู่อูนี่อยู่อู
ทีมงานยังไม่มานะ
มันอยู่อูครับ
ไม่แน่ใจอ่ะฟิล
อะไรปล้นอะไรรอด้วยเดี๋ยวโอ้
หิวหมีอู้อะไรหิวหมี
อะไรกัน
เอาเยี่ยมาฮีโร่พีจีโอ้ว่าแล้วเว้ย
นะ
เขต
งั้นเพิ่งลงมาตีไหมนะ
เฮ้ยอะ โอ้ยอะไร
ใช่เปล่าฟิล ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าว มีอะไรอีก ไอดีสองอยู่ครับ
มามามา อุ้ยเชี่ยข่าวน่ะ ตัวดีครับตัวดีครับไปแล้วกูเอสองศอกโอ้โหมาดีครับมาดีครับ เอสองศอกมาเดิมว่ะแม่งเท่ว่ะเย้เทอร์โบ
หึ
เชเท่ว่ะ กูยังชอบเลย
อ้าวไอ้เหี้ยคอมดับโอ้ยเจริญ
รู้เรื่อง
เอ้ยมึงอยู่ไหนวะหน้าอู่เหรอ
มึงขี่ไปตรงถังแกงฟ้าเขตเดี๋ยวกูรอรอมึงถังแกงฟ้าเพื่อน
โอเคโอเค เดี๋ยวเจอ X Max ตัวแรงกูไอ้สัส
เฮ้เนี่ยกูรอมึงตรงถังแกงฟ้ามึงขี่มาก็จะเห็นเลย กูนั่งรอละกัน ดีจ้าสวัสดีแม็กซิมครับสวัสดีครับ
หน้าเมนูหน้าทำหมูกรอบดิ
คืออะไรวะ
หมูกรอบแบบหมูกรอบ
โอ้หมูกรอบมันก็อ้วนเตอเกินนะ
เออทำหมูกรอบกินดีกว่า
เฮ้ทำหมูกรอบกินด้วย
หมูกรอบ หมู
เมนู
โอ้โดน
กรอบ
อ้วน
แก๊ง
พริกน้ำปลา
เกิน
โดนแก๊งไอเวไล่ฆ่าไอ้เหี้ย
หมูกรอบน้ำจิ้มแจ่วโหย กินแล้วอยากกินเลยไปทำกินเลยไอ้สัตว์ไม่ไหวละไปละ
เย้ทำหมูกรอบแดกนะเกิน
โหดโหดไล่โหดไล่
สวัสดีครับ
ดูคลิปใน YouTube พอดีเลย
ยิงปืนนัดเดียวได้แพะสามตัวเย้ตาสี่ กูเกิน
ไหนมึงอยู่ไหนกูอยู่แก๊งฟ้าแล้ว
รอยเขตมาหาครับทุกคน
ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่แก๊งสีฟ้าเนี่ย
มาถึงแล้วเนี่ย
ไหนอะมึงอยู่แก๊งสีฟ้าปะเนี่ย
โอ้ แก๊งในตอกไง
ไอ้น้ำไม่หักหน้ากูนะเว้ยกูว่าเดี๋ยวประมูลแล้วเอามูลสไนแล้วบอกกูมีตังค์สามล้านยังปั่นเลยกูจะปั่นออโต้ให้หน่อย
แก๊งสีฟ้าแก๊ง
<laughs>
นี่ไงแก๊งในตอกเนี่ย
ออโต้บอกโอ้เกิน
กูประมูล กูจะประมูลแก๊งหมูกรอบด้วยสามล้านนะ
<laughs> ไอ้ฟันอยู่ไหนไอ้ฟัน
ไป
กำลังเข้าเมื่อกี้คอมดับ
โอ้โคตรเท่แลมโบแลมโบ
เอ อไม่มีคนมาดักยิงเราเห็นเนี่ย
เฮ้ย
มอร์แกน
มันดักยิงเราเฉยเลยวะ
ไอ้จีมันมาแล้วว่ะมันมาว่ะ เหลี่ยมอ่ะพวกนี้มันเหลี่ยมอ่ะ
อย่างนี้ต้อง ลงลงรถไปยิงมันละมั้งอย่างนี้เนี่ยต้องโชว์ละ
เปิดก่อนได้เปรียบนะที่หาย
อย่างนี้ต้องโชว์แล้วมั้ง ลงเหตุเอามาดิ
เอาไอ้เหี้ยแล้วไอ้
หนีเลยวะ หนีเลยวะ
เฮ้ย อะไรวะ
เอาไป
เฮ้ยขายไก่วะน่ะเหรอ
เอ้ยขาไก่ขาไก่ขาไก่
เอ้ยขายไก่วะวัยรุ่น ได้ขาย
ยอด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  ขามีขามีขามีอ๋อพอแล้ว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 
เอามาเร็วเร็วเร็ว เอ้ยสวยสวยสวยเอามาอีกเอามาอีกนิดนึงเออ
พอแล้ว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 เพื่อน แล้วสองร้อยพอละ เบื่อว่ะ
เอ้ย
สวัสดีตังครับโอ้ตังอะไรไปคุยอะไรกับใครใน Game โอ้เองจะไปเบื่อได้ไง เองไปทะเลาะกับใครในเซิร์ฟอะ
เสียงลมไม่ใครวะ
รูปโปรช่องเท่จังครับยี มันโก้ใช่ไหมล่ะเสียนุสวัสดีเสียนุด้วยนะครับ เป็นไงบ้างเสียนุเดี๋ยวนี้โอ้เห็นแต่ไปทำงานนะเจอแต่สาวนะเสียนุนะ อ่าโก้นะโก้นะ เสียนุไปทำงานนี่เจอแต่สาวนะผมว่า
ตามมาติดติดแล้ว
ใช่เหรอ
ตาแก่ตาแก่ครับตาแก่
ไงไงกุ๊ก
โอ้โทรมาทำไมเมื่อคืนอ่ะกำลังหลับนะ
โอ้อะไรบอกแป๊บเดียวแม่งหายเลย
เขาว่าเราเขาจะนอนแล้วครับ
ใช่เปล่าตังใช่เปล่า ไม่บอกว่าแป๊บเดียวเองก็หายนะหายนะไม่ใช่ ไอ้เป็นสีแลมโบเดี๋ยววะเอาเป็นสี
ง่วงอะ ง่วงอะ คนเขาง่วงอ่ะคนง่วงอะทำไงได้ต้องไปนอนก่อน
สีอื่นสีอื่น เย้สีเหลืองแม่งเท่ว่ะ เอาสีเหลืองดีกว่าสีเหลืองดีกว่าเย้ ฟังมา
สีเหลืองก็สีเหลืองก็แก่นะครับแก่แก่มัน
เช็คคอมได้ครับ
สีเหลืองก็แก่มันคนละ
ไม่แก่ไอ้กุ๊กไม่มีแก่ ไอ้กุ๊กแกมาเร็วเดี๋ยวพาไป
แก่
นี่ที่ไหนวะ
อยู่ เดี๋ยวไปข้างนอกเดี๋ยวไปข้างนอก
เนี่ยเดี๋ยวพาไปปุ้นเนี่ย
เดี๋ยวไปข้างนอกเดี๋ยวไปข้างนอก
เร็ว
โอ้พี่เขตนะ
อะไรกัน เฮ้ยเสียงลมไม่ใครวะวุบวับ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 เลยอะ
ผมจะสอบผ่านป่าวะเนี่ย
ใช่เหรอ
อะไรนะ
ผมจะสอบสไนผ่านเหรอวะ
อ๋อไม่ไม่ใช่หมายผมอะ
ใช่เหรอ
ผมเล่นสไนกากอะไรช่วงนี้เนี่ยไม่ได้เล่นละ
ไม่ใช่หมายผมไม่ผมโอ้ไม่ผมดีจะตายผมได้ผมได้ลมเข้านะ
<laughs>
บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วไม่ดีหรอก
เด็กบัญชีเพิ่งตื่นเหรอน่าใช่เพิ่งตื่นไหนกุ๊กอะ
เออ
กกอยู่ในเด็กบัญชีน่ะไอ้กุ๊กอะ
เมียตื่นหัวเช้า
โมเตอร์ไอ้เหี้ย
เมียตื่นหัวเช้าครับเมียตื่นหัวเช้าผมไม่เกี่ยวครับ นอนต่อ
โอเค เดี๋ยวพี่ชายสวัสดีครับ
แล้วไม่รู้ใครเมื่อคืนไม่รู้ไอ้หมาตัวไหนโทรมานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันก็แรงโพดเดี๋ยวกูก็ทืบปากให้หรอก
กุ๊ก
เฮ้ยใครมา
ไปไหนอ่ะอืม
ไอ้ตังไอ้ตัง
เขากำลังนอนด้วย ตัดหลับนะ
เอ้า ก็บืออีกกู ไปเฮ็ด ไป
พี่เคส อาร์ พี จี ว่ะ พี่เคสไหมอ่ะ
เดี๋ยวมาแล้วเร็วเฮ็ด
พี่เคส
มาแล้ว
โดดขึ้นมา
ไหมอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่เคสไหมอ่ะ
ดี
พี่เคสนะพี่เคส
ไปไปไปไอ้สัส
อืม
พี่เคสพี่เคสต่อไปพี่เคส
พี่เคสนะ
โอ้พี่เกตนะโอ้เท่
โอ้โห
พวกมันอยู่ปะวะ
เลย อะไรวะ
ไม่น่าอยู่หรอกพวกเกียน่ะ
ไอ้เหี้ย
พี่น้ำเอ่อพี่พี่น้ำรู้ไหมว่าคนเล่นแบ็คแพนเตอร์
ตำรวจมีสองตำรวจมีสามคนครับพี่นำ
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว ฝ่าบาทพี่รู้แล้ว
สามคนสามคนนะ
โอ้โห พี่น้ำก็ต้องไปแสดงต่อแล้วพี่น้ำอ่ะ
มันไม่ใช่มีภาคสองอยู่วะยังไม่ได้ดูเลย
เนี่ยภาคภาคสองยังมีแต่เขาจะเอาคนใหม่
เขากำลังเขากำลังทำแต่มันตายก่อน
เขาถ่ายเขาเขาถ่ายเสร็จแล้ว
เขาจะเอาคน
เออ
ไม่ใช่หรอ
เขาถ่ายเสร็จแล้ว
เขาถ่ายเสร็จแล้วแหละแต่ว่านักแสดงเขานี่ไงก็เหมือนพอลวอลเกอร์ไง
เออ ถ่ายเสร็จตายเลยอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เออ
เหมือนกันอ่ะปิดกองแล้ว
เดี๋ยวกองเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวทำไปแพนเตอร์ภาคสาม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีพี่วรพงศ์ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับว่า
พี่น้ำตำรวจอยู่ข้างหน้า โอเค
พี่รู้แล้วพี่เห็นแล้ว
โอ้
ผมจำพี่ไม่ได้หรอกพวกที่เนี่ยนี่แม่งกระบือ
แบบซอส
แล้วไอ้แม็กไลท์นะผมผมผมบอกไอ้แม็กว่า
กระบือเตอร์
แต่แก่น้ำไม่รู้ไปไหนแล้วครับ
แต่ผมพูดว่าตะแก่แม็กอะ
ทำอะไรพี่น้ำมันไปทำอะไรมาพี่น้ำอ่ะ
ทำอะไรมาอะไรกูก็มาเพิ่งตื่น
ตะแก่แม็ก
เออเอาฮะโทรไปเห็นโทรไปเห็นทำอะไรอยู่
มันไปไหนอ่ะ
กินข้าวอ่ะ
ยังเพิ่งตื่นตอนนั้นน่ะกำลังอาบน้ำกำลังอาบน้ำเลยตัวมา
อ๋อ แก่ไงคนแก่เพิ่งตื่น
โอ้คนแก่
ก็กำลังจะ
เดี๋ยวนะครับ
เพิ่งตื่นโอ้คำนี้คนแก่
อาบน้ำไง สวัสดีครับ
มันได้ไงกันคนแก่ นี่ใครอ่า
มันจะดักเราอยู่ปะวะคงไม่ดักหรอกมั้งมันกระบือเตอะเอาพวกเนี้ย
คอมพิวเตอร์โอ้คำนี้
ไม่แหลงแล้วเพื่อคืนนะไม่แหลงใต้แล้วพอละ
จะดักเราทำเหี้ยพี่
โอ้ไม่แรงใต้โอ้เมื่อวานนี่ไปได้มิงโกมาน่าเขียนนะอย่างมันนะ
แสบคอ
เออ
แหลงใต้แล้วผมแหลงใต้เอาเลยนะ นอนละพอแล้ว หมดแรงแล้ว แล้วรู้สึกมันง่วงๆวะ
เออ
มันจะดักเราได้ปะวะคงไม่ได้หรอกพวกเฮียนี้มันกระบือเตอะ
นั่น คอดังเกอร์อู้
ต้องต้องไปกินเอเน
อะไร
เป็นวันหยุดที่ไม่ได้หยุดอ่ะวันนี้น้องฟิล์มครับ
จีแหละ ไปไปกินเอเนจีแหละต้องกินเอเนจีแบบไม่นำเลย
ทำไมถึงยังไม่ได้หยุดอ่ะทำงานอยู่โรงเรียนเปล่า
มันจะดี
ไม่ต้องยิงดิไอ้ฟ้าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ต้องยิง
อ๋อ อ๋ออ๋อเทคเทคนิคอะเขาเขาเทคเทคนิคเขาไม่เขาไม่หยุดไงวันเนี้ยเขาเรียน
นิ่งๆ อ๋อ
ทำไมวะ
ขอนั่งกินข้าวแป๊บนะได้ครับพี่
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไรนะ
จัดไป
ผมผมไม่เรียนผมไม่ไม่ไปเรียนนะ
ผมไปปล้นโชว์ตำรวจมาซะหน่อยนะ skill การปล้นเนี่ยมันต้องเทพนะผมถึงจะอยู่ได้นะ
แก่แม็ก
อาทิตย์หน้าเรียนชดหรือเปล่าวะน่ะเออ ชดไหมวะ
ยิงไหมพี่ยิงเปล่า
ปล่อยปล่อยมันไปอย่าไปยิงมัน
โอ
ส้งสารเออเตอร์เขาเรียก
แบบสด
ไม่กล้าไปเลยฝนตกแม่งเมื่อเช้าฝนตก
เฮ้ยมา มา
ใครอะ
แน่นอนอยู่
แล้วอือมาแล้ว
เมื่อเช้านอนอยู่ตูมฝนตกไอ้เหี้ย
มาไม่ทันหรอก
บ้านไม่น่าฝนตกวะไม่น่า
ก็ตกอยู่นะ
ตกแบบหลังคาทะลุเลยไหม
โอ้ยเฮียนั่นลูกเห็บหรือเปล่าไอ้สัสเขาโยนระเบิดหรือเป
อืม
<laughs>
ล่าตกที่หลังคาทะลุใช่ไหม
ระเบิดแล้วมั้งไอ้เหี้ยกูว่าน่ะไม่ใช่ลูกเห็บหรอกระเบิดอะ
บ้านไม่น่าอ่ะตูม
เออเกิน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 ไอ้สัตว์
โอ้
มันตามมาติดๆเลยนะไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์
ดูเหมือนว่ารัฐบาลมันจะตามไม่ทันนะทุกคนนะผมว่า
พอตโต
มันมันจะไปตาม
เอ้ย
มันไม่ใช่
แบบว่าโจรกระจอกไง
มันไม่ใช่ตามไม่ทันหรอกไอ้
แบบหาโจรอย่างพี่มันตามไม่ทันหรอกเอาจริง
ไอ้สัตว์มันไม่ใช่ตามไม่ทันหรอกมันตามหรือเปล่าเธอ
เออ
อะไรมันบ่นที่อะไรน่ะแฮร์รี่พอตเตอร์อะ
<laughs> ไม่รู้มัน
แฮร์รี่พอตเตอร์นะ
แฮร์รี่พอตเตอร์ความนี้
เจ็ด
ไปอะไรแล้วเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยอะไรวะ
อ้าว
อ้าวโอ
เมาส์
้ยโอ้ตัวนี้เป็นนักราชนะ โอ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์มันเหลี่ยมว่ะ
โดนห้าร้อยแปดสิบวิ
ไอ้แม่งเหลี่ยมว่ะเขียดเหลี่ยมมึงว่ะเพื่อน
ยิงแม่งเลยพี่ยิงมาแล้วเปล่า
อ่าเดี๋ยวกูไล่ข้าวเนี่ย
วิเคนนะวิเคนตายนะโอ้
โอ้ยเฮีย เงินแดงกูสามหมื่นหายหมดไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียนี่มันเหลี่ยมว่ะเฮียนี่แม่งเหลี่ยมว่ะเอามาดิ
ตัดมิดพี่แม่ง ไม่ได้ไม่ได้ตัดมิดเลยตัดมิดเลยตัดมิดตัดมิด
ฟานเอาดิฟาน
โอ้หน้าที่ เอออย่างเงี้ย
ฟานอยู่ดิฟานอยู่ดิ
โอ้ย
โอ้โห
ไอ้ไอ้เคเค
ลาซีโ
มหา
เคเคเค
อ
โจรเขาจะทำอย่างนี้น้องชาย
ฮะ
เค
มหา
เสือก
เคกูส่งมัน
โจรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เข้าคุกไปพร้อมมึงละ
โอ้ส่งเขา
มึงพูดไม่กับมันดิ
เอ้ยโหลแฮร์รี่พอตเตอร์ไอ้สัตว์มึงยิงมึงฆ่ากูเหรอ
มหาโจรยังโหด เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เอามันบินฟาร์มมึงอะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเจอกูไอ้สัตว์
กระบือกระบือเอามันกระบือ
ไม่
โอ้ไอ้
โ
ไม่ไม่ไม่ต้อง
เหลี่ยม
ไม่
อ้พี่เขตโดนกูฆ่าละ
เหลี่ยมนะ โอ้มึงเหลี่ยมนะแฮร์รี่พอตเตอร์มึงเหลี่ยมนะ
พี่พี่เขตพี่
เออเออ
มันบอกว่าพี่เขตโดนฆ่านะไอ้สัตว์มันบอกไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้แฮร์รี่มึงนี่
พี่เขตพี่เขต เออ เออ
มึงอยู่ไหน
พี่เขต
ไม่เหลี่ยมไม่หรอก
แฮร์รี่เดี๋ยวมึงเจอ
ต้อง
ทับรถ
พี่พี่เขต
กู
อเมริกาลงน้ำรอดเนี่ยอาไทยมาโอ้ มันใช่ไหมล่ะ
พี่นั่งให้ใครไม่ไม่นั่งให้ใครตัด skinhead ให้
เดี๋ยวมึงโดนกูกระทืบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แฮร์รี่มึงเจอกู
ไม่ได้ตัดหรอกเดือนเนี้ยมันยังไม่เต็มเลยหลอดยังไม่เต็มเลย
ตัดตัดไม่เอาตัดครับตัดครับไม่เอาครับต้องตัดครับ
ก็หลอดมันไม่เต็มครับถ้าหลอดเต็มเนี่ยก่อนที่เดือนนี้ตัดอยู่แล้วครับ
ไม่ทัน
พี่เขตไปตัด
เดือนนี้
หรอกไอ้เหี้ยสาม
ให้ไม่ทำหน่อย
มีสามสิบเอ็ดด้วยครับ
วันไอ้สัตว์
มาละ
ใช่ครับมี
คนละพันเลย
มีอะไรครับ
ไอ้เหี้ย
ก็ก็เดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวันนะผมบอกไว้ก่อนนะอืม
ให้ให้พี่เขตตัดได้ให้พี่เขตตัด skinhead ให้
โอ้กูแบบ
ก็เดี๋ยวเขียนตัดด้วยไง
กูแบบหล่อให้กูตัด skinhead โอ้ไอ้เหี้ย
<laughs>
อู้ยผมมากกับปวด
อยากเห็น อยากเห็นหน้าพี่เขตว่ะเออ
ต้องดูกล้องแล้วนะต้องดูกล้องนะอย่างนี้นะ
ต้องเห็นหน้าพี่เขตนะ ต้องดูพี่กล้องกันนะ
เออต้องดูกล้องใส่ใส่
ไปไม่นั่งกับทาเลย
โกนะโกนะเอ๊ะเอาล้าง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 ด้วย
ให้เต็มที่ กับฐานโอ้
พี่น้ำพี่น้ำพี่น้ำ
ว่า
อยากเก่งสไนทำไงครับ
โอ้อยากเก่งจะไหนทำ
เบิ้ลสไนดีต้องเบิ้ลแบบว่าไม่ใช่ว่าเบิ้ลลงเบิ้ลอย่างเดียวเว้ยมันต้องแบบรู้จังหวะในการยิง
เอา เอาจังหวะในการยิง เฮ้ยพี่เขตไปหนึ่ง
เอาเฮียออกมาเหรอเพื่อน
โอ้ไอสัตว์
สไนหน่อยพี่
ไอ้
เฮ้ยมีคนท้าจะไหนกูอะ
แต่ฟางนี่ไง
ใครวะ โอ้กล้าดวลกูได้ไงกูเล่นไม่เป็น
รอดนะรอดนะครับรอดนะครับโกโก้นะโกโก้นะ
มันยิงไงวะสไนวะมันเบิ้ลไงวะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเล่นโปรทำไมพี่ใครเล่นโปรครับผมไม่ได้เล่นโปรนะครับ
ไปก่อนครับ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้อะไรโอ้ชนะ
เมาส์มันเร็วไป
โซนิกบอกว่าขอแลมโบ้หน่อยโซนิกบอก
สามครั้งแพ้ศูนย์อ่ะน้องๆโอ้
อ้าวเอ้ยโอ้อะไรแม็กซิมท้าอะไรมาเนี่ยโอ้ท้า
โอ้
ปืนพกมานะ นี่ปัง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 
รอ
อะไรอีกอ่ะมึงนี่มันไม่ยอมแพ้จริงๆนะ
มาดิครับ
ผมปรับไอ้นี่เมาส์เร็วเกินยิงไม่โดน
โอ้ ยิงไม่ติด
เอ้ยตั้งป้อมยิงตั้งป้อมยิงตั้งป้อมยิง
ทำไมมันยิงไม่ติดวะ ทำไมทำไมกูยิงไม่ติดวะ
ยิงใครอ่ะ ยิงติดอยู่แล้ว
เรียบร้อยโอ้แพ้หนึ่งเลยโอ้แพ้หนึ่งได้ไงวะโอ้
แพ้อยู่เหรอ
แพ้เดียวตายเดียว
ไอ้ฟานท้ายมาฟาน
อ่ะ
หกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ด
เออ
นี่เดี๋ยวกูสอนให้ดู
โอ้เอ็ดโอ้ เกตไม่นะ สู้กับอาจารย์ได้ไงกัน
เป้า
สิสิล้มครูนะสิล้มครูนะ
ไม่รู้อะ เป้าอะไรอะเป้าทนายเหรอ
เอ้ยวันหนึ่งวันหนึ่งพี่ เมาส์มันเร็วไปว่ะ
เอ้ยหลุดหรือเปล่าไอ้ฟาน
เมาส์มันเร็วเกิน เอื้อเอื้อ
ตายซะ
เมาส์มันเร็วไป
เอ้ยใช่เหรอโอ้ จริงไหมเนี่ยเนี่ยโอ้โหดโทษ
โหดโพด
เดี๋ยวพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับเองครับ
อ่ะเออไอสุสุสุราวิทศิลาวิทย์นี่ใครครับพี่น้ำพี่กูผ่านละ
ตายซะ เนี่ยจะโม้อ่ะ
พี่น้ำใครอันนี้ใครเนี่ย
โหดเกิน
กินสไลด์
โหดเกิน
อันไหนผมก็โหดเกินครับน้องๆไม่อยากจะโม้
ศิศิลาวิทย์นี่ใครครับพี่น้ำ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ถึงบัญชีนะไม่เอานะอย่าอย่าอย่านะครับไม่เอาครับไม่เอาละพอละ
โอ้เด็กมันฉี่
พอเลย พอละ
ไก่โอ้สวัสดีครับเดี๋ยวคิวเหลี่ยมน้ำพา
พอละ
Game Game อะไรครับเมื่อกี้ก็รอดนะครับอืมไม่จะโม้หรอก
เหลี่ยมน้ำครับเถาน้ำด้วยครับเถาเถาเถา
เกิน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 หน้าเขาชิบเกินหน้ากุ๊ก
โคตรเถา
เองก็พี่เรียกพี่เกินกว่าน้องชาย
โทษทีครับพี่ชาย
มือสไนแคนครับอยู่แล้ว
เด็กตายเด็ก
มันตอนในแคนออฟอะเคย
ไม่มีแพ้
เด็กเด็กเด็กตายลอยนะลอยลอยเลยลอยแรงเด็กตายเนี่ย
ร่อยร่อยแรงนี่ร่อยแรงนี่
ด่าลอยลอยลอยเดี๋ยวแม่ลอยแรงด่า
ร่อยแรงนี่เหยียดแม้หัวดอ พอละไม่เอา
ไปเรียนด้วยเหรอวะเนี่ยศิริชัยวันเสาร์เนี่ย
เออเวลาเด็กใต้เขา stream Game เขา stream ไงวะเฮ้ยเอียเอียงมีเอียงนี่
เออเอา
ไปยัดเริ่มมาใหม่โอเคครับผมสวัสดีลูฟี่ครับ
มาเอาก่อนนะ แล้วคน
<laughs>
ลูฟี่เองออกจากแก๊งพี่ทำไมอะ
ตายแล้วคนตายแล้ว
เหลี่ยมเตอะ
ไข้โรงพยาบาลโอ้ไม่เป็นไรครับหายไวครับหายไวครับ
เอ้ยใช่เหรอเอ้า
หายไวครับหายไวครับหาย
น้องชายโอ้
หายววครับหายวว
หายหายไปๆนะครับน้องรัก หายหายไปนะ
ไม่น่ามาหายปะไม่น่ามาหายไวๆเลยไม่น่ามาหายไปไวๆเลย
เกินเกินเกิน
อย่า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 
ใครมันโอนเข้าบัญชีกูวะเนี่ยอย่างละบาทอย่างละบาทโอ้เกินไอโซนิกฮาวดี้
ตอนนี้
โอเคน้องชายขอให้หายไวนะครับกินข้าวกินยานะ
ก็ตอนหน้าเสาร์อาทิตย์ชิวๆอู้
นะขอหายไวครับน้องชายหายไวหายไว นะ น้องรัก ถ้าแบบน้องชายอยู่พี่คงจะได้ตัด
พี่
skin นี้แล้วแหละหลอดไปเลยไม่เต็มไงถ้าน้องชายไม่อยู่ก็ไม่ได้ตัดหรอกดีแล้วเองไม่อยู่ดีแล้วน้องรักเดี๋ยวมันจะได้ตัด skinhead ไง
พี่
อีกแค่สามวันเองหลอดแม่งก็มาครึ่งทางแล้วแป๊บเดียวอ่ะคิดดูเอาละกัน นะครับ
คิด
อย่า
ก
ดูเอาแล้ว
เดินกลับบ้าน
แค่นั่ง
ศนเสาร์
คนเดียว
นั่งเล่น Game ปกติก็ได้เงินแล้ว
อาทิตย์ชิวๆนะโอเคครับ
ผีอมก็สวยโอ้ ผีอมก็สวยนะ
สาวก้อยเขามีแฟนแล้ว สีคิวผมไม่รู้ผมจะทำไงวะ ผมแบบ ก็รู้อยู่นะ ผมแบบคนถอยออกมาแหละผมรู้แล้ว
โอ้รู้ดีแก่ใจ ว่าฉันเป็นใคร
ทำเป็นร้องไห้ก็ตบตายเลย
อ่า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 เอ้ยเกินเกิน
<laughs>
ใช่ใช่ใช่สปริงพี่ออนมาให้ละ
อย่า เอาตัวคนแรกไม่น่าไม่โอ้โหว่าจะให้เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
เอ็ดโตเกินสีคิวเกินสีคิวคอมาหามั่งดิอยากคุยด้วย
รอคน
อุ้ยโดนเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนเดี๋ยว เอ่อขุดแร่ได้
ได้ไหมสีคิวได้ไหมน้องชายส
ได้ที่แบบว่าค่อยขุด auto อะให้นำ
วัสดีครับ
auto ให้
เอ
ปาพี่นำ auto เหรอ
็ด เอ็กแม็กกูวะ
พี่ดำไหมครับเห็นพี่ดำไหม
พี่ดำอยู่ไม่ไม่อยู่อยู่อยู่
เออก็ไปกินหมูทะก่อนไง
เนี่ย
ก็ไปเจอกันก่อนแล้วค่อยคอมาแล้วกัน
ไอสัตว์รถระเบิดเลย
เกินนะเกินนะ
เอาโหดนะโหดนะ
จะบึ้มตายหมดแล้วนะ
โหดนะโหดนะ
เอาวันว่างๆก่อนเดี๋ยวพาป๋าเขตไปไปเที่ยวนะทุกคนนะ
อืมเรียบร้อย
ไปได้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 
เฮ้
<laughs>
เล่นกูแล้ว
ไปกินเหล้ากินยาครับ
ว่าจะไปเที่ยวอะไรเดียวเขตเรา
เออ ไปบ้านแก๊งก็พอแล้วมั้ง
ไปกางเต็นท์ไหมล่ะ
ไปบ้านแก๊งก็พอแล้วไอ้เหี้ย
ฮะ
ไปบ้านแก๊งก็พอแล้ว
โอ้โหเฮียไปตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะมันยังไม่เบื่ออีกเหรอวะ
เบื่อไอ้เหี้ย
อ๋อหมายถึงแบบว่าท่านผู้ชมเขายังไม่เคยไปใช่ปะเราต้องพาท่านผู้ชม
นี่มา
เออ
ไปใช่ปะ
มาใต้ครับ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 
โอ้มาใต้ก็ไกลโพดไอ้เหี้ย ใต้นี่อยู่จังหวัดไหนวะ
ภูเก็ต
ไอ้กุ๊ก
สุราษฎร์
ภูเก็ตนี่มันมันก่อนกระบี่ไหม
โอ้ย
อืมแถวบางงาดีนะเกาะบาง
ไม่ไม่ไม่คือกระบี่กับภูเก็ตอันไหนไกลกว่ากันวะเขต
เออมีกับภูเก็ตนะ
ไอ้คนสุราษฎร์
ภูเก็ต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 ไกลกว่า
ภูเก็ตไกลกว่าดิ
ภูเก็ตไกลกว่าอีก
เออ
ภูเก็ตภูเก็ตเป็นเกาะครับฮัลโหล
แต่แต่กูชอบไอ้ถนนภูเก็ตไอ้ถนนทางใต้นะเว้ยแบบมันขี่มามันมันขี่ปุ๊บมันก็จะมีทะเลอ้อม ใน เอ็มวีบาวีอ่ะ
ของผมก็มี แล้วพี่น้ำใครทำไมกล้องไม่น้ำเขย่าเลยพี่น้ำทำอะไรนะ
นี่ ชักว่าวหรือเปล่าไอ้เหี้ยสาวไอ้เหี้ย
อะไรไม่มีหรอก คือไอ้เหี้ยมือกูก็เล่นเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ไอ้สัตว์
โอ้ ใส่กูแรงโพด
แต่ใจมันรักเธอก็เลยไม่ยอมตัดใจยิดเก้
คนล่า
ปีนี้มันได้ว่ะแต่เอาจริงเขาก็มีแฟนแล้วแหละเอาจริงอ่ะเห็นเขาลง story อะไรอยู่ไง เราก็เลยแบบไม่กล้าทักไปแล้วอ่ะไม่รู้ว่าจะคุยอะไรต่อไง
พี่น้ำมันไม่ พี่น้ำ พี่น้ำมันไม่ควรตัด skin skinhead นะกับรองทรงอ่ะ
ทำไมวะ
สะทุนมาเกิน
พี่กดสัก อุ้ยเขีย
<laughs> อย่าอย่าอย่า
ไอ้สัตว์
นี่ตัดตรงนี้ดิเนี่ยลองตัดลองลองสอดทอยพี่น้ำ
เหี้ยก็เกิน
ตัดสักที ลองสอดทอ
อันนั้นพี่ชายโอ้ใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ดิ
ใครมี skin ปืนแจกบ้างอ่ะ
ไม่นะทีชาร่ากูไปแล้วนะทีชาร่ากูตายแล้ว
แต่ skinhead ถ่ายหน้ากวนส้นตีนลงเฟซด้วยนะจะเอา มาทำ เอช ยู ดี ให้โอ้จะได้ตัดไหมล่ะจอนน้องรักไม่คือถ้าได้จัดก็จะจัดจริงๆถ้าหลอดมาเต็มก็ตัดจริงๆแต่ว่าถ้าไม่เต็มก็ไม่ต้องตัดหรอกไม่เต็มก็เดี๋ยวบาโอเคไปตัดเป็นสกงแบบ
เออ
ลองทรงต่ำอะไรอย่างงี้แต่เป็นทูบ็อกอะไรอย่างงี้ดีกว่า
โอ้เด็ก โอ้เด็กช่างนะโอ้
ครึ่งหัวดิ
ก็มันก็จะแบบมันก็จะบอก ช่างแต่ผมว่าผมขอจัดแบบหัวเห็ดดีกว่าเห็ดเอาหัวเห็ดเดียวเนาะ
โอ้เห็นนะ
ได้เหรอเพื่อน
ไม่
ขอทรงหัวเห็ดดีกว่า
หลอดหลอดมันครึ่งนึงมันก็แตะครึ่งหัวไง
ไอ้นะครึ่งนึง
ก็หลอดมันครึ่งนึงอ่ะก็แตะครึ่งหัวไปดิ
โอ้โหเกิน
ข้างหนึ่งตะกินนี้ข้างหนึ่งรองทรงอ่ะ
เงา เกิน
เออ
มันได้แบบว่าแบบดีๆไง
เด็กอยาก
เพิ่งโทรคุยกันเมื่อวานใช่เหรอโอเคครับโอเค
ทรงเวนดีเซลโอ้โหทรงเวนดีเซลนะ
โอ้เกินเกินเกิน
อันนั้นอันนั้นอันนั้น
โอ้
เออ
ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่า
ไม่น่ามันเคยตัด skinhead วะไม่เคยดิไม่เคยน่าไม่เคยตัด
ไม่ได้เรียก
skinhead นะไม่เคยเห็น
นั่นไม่เคยตัดนั่นไม่เคยตัดแต่ทรงรอดอแต่ยีนี้ไม่เคยตัดเลย
เออไม่เคยเห็นนั่นตัด skinhead เลยว่ะเออ
คิดสภาพทรงรอดออะ
ล่าลองนั่น
ทรงเดียวกันเลย
ไม่ไม่คนละทรงรอดอมันยาวกว่าเยอะ
ดูมึงตั้งหลอดเดี๋ยว
อ้วนเลยเนี่ยไม่น่าไม่น่า
ทรง
พัน